ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามช่องด้วยนะครับ ที่พบเจอช่องนี้นะครับ วันนี้เรามาดูนะครับ นะเรา ปลูก นะฝรั่งกิมจูแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมนะทุเรียนนะครับ ผสมผสานกันนะครับ หน้าห้องน้ำนะ นะ มะพร้าวนี่ก็เพิ่งรดน้ำได้สองเดือนนะครับ เพิ่งรดน้ำได้สองเดือนครับ ปลูก ตั้งแต่ตอนแรกมาก็รดน้ำ นะรดน้ำอยู่นะครับ แต่ก็ พอถูกช่วงฤดูฝนก็เลยปล่อยเลยนะครับ ไม่รด นะไม่รดมาแล้ว สองปีแล้วนะครับ จนจะตายแล้วนะครับนะเพิ่งมารดน้ำสองเดือนนี้นะครับ นะเพราะว่า ได้ ปลูกต้นฝรั่งกิมจูนะครับ ใส่ก็เลยมารด น้ำฝรั่งกิมจูก็เลยรด น้ำมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับ นะอายุสามปีนั่นเองครับ ไม่ได้ค่อยรดน้ำเลยนะครับ เป็นปีสองปีแล้วไม่ได้รดนะครับ ปล่อยเลยธรรมชาติเลยนะครับ นี่ ก็ อาศัยปลูก ฝรั่งกิมจูนะครับ ก็เลยมาลดน้ำมะพร้าวนะครับ น้ำหอมนะครับ ดูนะครับนี่ เราปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ นี่ ก็รดน้ำฝรั่งนะครับ สามวันรดครั้งหนึ่งครับ ตัวนี้ครับเพิ่งปลูกใหม่นะครับ ตัวนี้ปลูกใหม่สามวันรดครั้งหนึ่งนะครับ สามวันรดน้ำครั้งหนึ่งนะครับ ตอนจากกิ่ง นะครับ ตอนจากกิ่งของฝรั่งจากต้นพันธุ์ของเราเองนะครับ อ่าตอนจากกิ่งต้นพันธุ์ของเราเองนะครับ ก็ นะในรดน้ำแล้วนะครับ นี่ก็ ทุเรียนครับตัวนี้ ทุเรียน อ่า ทุเรียนนะครับ ก็สวยงามอยู่ครับ ทุเรียนก็สวยอยู่นะครับ นะต้นสวยอยู่นะครับ สามวันรดน้ำครั้งหนึ่งนะครับ นี่ ปลูกฝรั่งกิมจูสิบต้นนะครับ สิบต้นนะ ปลูกสิบต้นนะครับฝรั่งกิมจู สิบต้นนะครับ ปลูกแบบผสมผสานนะครับ ก็ออก ออกดอกแล้วนะครับ ตอนจากกิ่งต้นพันธุ์ของเราเองนะครับ แบบผสมผสานเลยครับ มีทั้งต้นสักด้วยนะครับ ปลูกต้นสักด้วย มีต้นไม้ยืนต้นด้วยนะครับ มีต้นสักต้นตะเคียนนะครับ นะต้นสักต้นตะเคียนนะครับเราปลูกนะครับ นี่เป็นทุเรียนนะครับ เป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนนะครับ ก็แตก น้ำใบออกนะครับ สวยงามอยู่นะครับ ทุเรียน นะครับ ฝรั่งกิมจูสิบต้นนะครับ ปลูกสิบต้นนะครับ ได้รดน้ำฝรั่งกิมจู มะพร้าวก็เลยได้อานิสงส์ด้วยนะครับ ต้นตะเคียนนะครับ ปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ หน้าห้องน้ำครับสิบต้นนะครับ จากกิ่งพันธุ์ของเราเองนะครับ นะ ตอนจากต้นกิ่งพันธุ์ของเราเองนะครับ สิบต้นนะครับ ก็กำลังสวยงามนะครับ อ่าดูเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะใครเจอ ช่องนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับแบบเกษตรนะครับ ปลูกเกษตรหน้าห้องน้ำเลยนะครับ อ่าเป็นต้น ฝรั่งกิมจูนะครับ ปลูกผสมผสานกับต้นไม้นะครับต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมนะครับมีทุเรียน มีต้นสักต้นตะเคียนนะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งไม่รู้ต้นอะไรนะครับชื่อต้นจำไม่ได้ ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เรามารดน้ำนะครับ นี่กำลังออกดอกเลยนะครับ นะกำลังจ่อออกดอกเลยนะครับ กำลังจ่อออกดอกเลยนะครับ สวยงามนะครับ นี่ออกผลแล้วนะครับ ออกลูกแล้วนะครับ ตัวนี้ออกลูกแล้วนะครับ มา ออกลูกแล้วนะครับ ปลูกแบบเกษตรพอเพียงนะครับ กำลังแตกกิ่งออกนะครับนี่ แตกกิ่งสวยงามเลยนะครับ แตกกิ่งออกดอกนะครับ ออกดอกออกผลนะครับ กำลังสวยงามเลยนะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ มะพร้าวน้ำหอม อายุสามปีแล้วนะครับไม่ได้รดน้ำมาสองปีแล้ว ปลูกรดตั้งแต่ตอนปลูกใหม่ๆนะครับเพิ่งปลูกใหม่ๆนะรดอยู่นะครับ ปลูกใกล้ฤดูฝนนะครับรดนิดนึง พอฝนตกเราก็ไม่ได้รดเลยนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ปล่อยเลย จนกระทั่งมาปลูกต้นนี่แหละฝรั่งกิมจูนะครับ เพิ่งปลูกลงดินนะครับ ได้ประมาณสักประมาณ อาทิตย์นะครับอาทิตย์กว่าๆนี่นะครับ กำลังแตะเอาเลยนะครับนี่ เพิ่งปลูกได้ประมาณอาทิตย์กว่านะครับนี่ ฝรั่งกิมจูนะครับ แตกออกแล้วนะครับนี่กำลังแตกออกข้างล่าง สวยงามนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ คนไหนมาเจอช่องนี้ก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ มีมะขามหวานด้วยนะครับนี่มีมะขามหวานด้วยนะครับ มีต้นพยุงนะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นต้นพยุงนะ นี่ต้นพยุงนะครับนี่ ต้นพยุงนะครับ อายุสามปีนะครับนี่ ต้นสูงมากสามปีนะครับพยุงนะครับ ใหญ่มากนะครับ โอเคนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่เรามีต้น ผักติ้วนะครับนี่ นี่กำลังแตกออก